บอย อ่า อ่า มานี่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 กุญแจมือกุญแจมือกุญแจมือ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
กุญแจมือกุญแจมือ
อยู่อีกคน นี่ก็เปิดไฟ อยู่อีกคนพอแล้วเอา
อยู่กี่คน
เดี๋ยว
อยู่กี่คน
คนเดียวครับคนเดียว
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อนุครับนุ
ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงอะไร
ชื่ออะไร
ชื่อยนต์ครับยนต์
เอาไฟยังไม่มีอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
อยู่เฉยๆดิอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่า
แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เปิดไฟอ่ะเปิดไฟดิ อ่านหมายเอาไอ้
ครับครับมา มาเดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่ะนี่นะจากสืบนครบาลนะและอันนี้
ครับครับ
จากฝ่ายสืบสวนของสน.อุดมสุขนะ
ครับ
เราชื่ออะไร ชื่ออะไร
ยนต์ครับยันยนต์
นำ อ่าเบื้องต้นนะเป็นหมายจับจากศาลอาญาพระโขนงนะลงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะ อ่าด้วยนายยานยนต์หรือซีนุ
เห็นไหม นั่นแหละ
ปาคำทองนะ อ่า ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดลักทรัพย์ในแนวรางคืน โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นหรือ อ่าสำหรับคุ้มครองทรัพย์โดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆโดย มอมหน้า หรือปกปิดใบหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหน้าหรือจำหน้าได้โดยใช้ยานพาหนะเพื่อ สะดวกแก่การกระทำความผิด หรือ การพาทรัพย์นั้นไปนะ
เองชัดๆอ่ะ
นี่กางเกงนี่ครับ
เออตัวนี้แหละ
อ่ะ
กระเป๋าด้วยกระเป๋า
สีนี้แหละ
รองเท้ารองเท้า
กระเป๋าด้วย รองเท้าแบบคู่ไหนที่เองใส่
ตัวนี้แหละ
โหมีบัตรเครดิตด้วยเหรอ แน่นอนธรรมดา
ไม่
ไม่เดี๋ยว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 เอาไปเช็คด้วย
ตังค์หรอก
เอาดูดิว่าอันไหนที่ไม่ใช่ของมันอ่ะ
ตลาด
เองเข้าบ้านใครแล้วไปหยิบ
ไม่มีครับไม่มี
หยิบเหล้าอะไรเขามากินไหม
ไม่มีครับไม่มี
เราเนี่ย ก่อเหตุแล้วมานานมากี่ครั้งแล้วก่อเหตุเนี่ย
ก็นี่นะครับนี่นะครั้งแรกนี่นะสองสองงานทีเดียวเนี่ย
สองงาน
ครับ
แล้วเวลาก่อนก่อเหตุได้
ผมผมออกจากบ้านมาผมจะ ผมผมจะมีหลวงปู่องค์หนึ่งผมจะ บูชาผมจะยกมือไหว้ผมก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วทีนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกธาตุในสามโลกธาตุมันจะวาทีนี้ผมก็ ขอให้คุณบิดามารดาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิ และตัวข้าพเจ้านี่ให้พ้นจากภัยพยานอันตราย ทีนี้ทีนี้เวลากลับบ้านผมก็จะ ขอบคุณ ขอบคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วไม่ขอบคุณผู้เสียหายอะที่เราไปขึ้นบ้านเขาเนี่ย
ก็ก็นี่ผมก็แผ่แผ่นี่ไง
แผ่เมตตาให้เขาด้วย
ใช่ผมก็แผ่นี่ไงที่ว่าก็เหมือนแบบว่าแผ่ขอบคุณเขาอะ
อ๋อ ขอบคุณ
ขอบคุณผู้มีพระคุณผมก็ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณผมก็ผมก็ไล่ไปหมดแล้ว
ขอบคุณที่เราไปขโมยเขามาเนี่ยนะ
ใช่ไหม เอาผมผมไม่รู้ผมก็แผ่ให้ไง
คืออันเนี้ยหลังก่อเหตุเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้ให้กับอ่าคนที่เราไปลักขโมยของเข้ามาถูกไหมที่ไปปีนบ้านเขามาถูกไหม
แผ่ครับแผ่แต่แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรแต่แต่แต่คล้ายๆว่าผมก็แผ่แผ่ออกไปอ่ะทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณก็ก็หมายความว่ารวมหมดในจักรวาลเนี่ย
อ่า อ่า
ผมผมผมจะทำแบบเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวกลับมาอีกนิดนึงก่อนก่อเหตุเนี่ยเราได้ มีบทสวดพรางตัวล่องหนอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับก็ก็นี่แหละก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ
ไม่มี อ่าแล้วของเนี่ยที่เราไปขโมยไปปีนบ้านเข้ามาเนี่ยของพวกเนี้ยเราเอาไปไหน
ผมก็ขายนี่แหละว่าไปไปไปขายไปอะไรนี่แหละวันนี้ผมก็กินด้วยขายด้วยผมจะแผ่ตลอด
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ย เราเข้ารับโทษอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราจะไปปฏิบัติธรรมในเรือนจำอีกไหม
ก็ก็ต้องทำครับเพราะผมผมผมทำมาแล้วเนี่ยผมทำมาผมก็ต้องทำต่อเนื่องตลอดอย่างน้อยๆนี่ก็ผมก็รักษาฌานไว้ใช่ไหม
อืม
สิ่งที่ผมมีอยู่ในในตัวผมน่ะ
เดี๋ยวผมถามอะไรอย่างอันนี้เสพไหมฮะ
วิเศษครับวิเศษตรวจ
มีมีมีการหลอนดมกาวอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีตรวจตรวจได้เลยผมผมให้ตรวจเลย
ไม่มีนะไม่มีโอเค ตรวจนะฝากฝากอะไรกับกับผู้เสียหายไหม
ผมก็ผมก็ ผมก็อยากจะให้เขาแบบว่าเขาก็ไม่ถือโทษโกรธผมเท่าไหร่นะเพราะผมผมก็รับแล้วใช่ไหมครับเออเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรผมใช่ไหม ผมก็จะให้เขามีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พระเจ้าคุ้มครองเออก็ให้พุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเขาแล้วก็ให้เขา ทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้ดีอ่ะเออผมผมก็เชื่อว่า ตำรวจดีๆก็มีเยอะในประเทศไทยเนี่ย มันก็มีมีมีทั้งหมดแหละประชาชนไม่ดีก็มีประชาชนดีๆก็มี ผมว่ามันจะเป็นเรื่อง
แล้วแล้วเราเป็นคนดีไหม
ผมเนี่ยผมผมก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะดีครึ่งไม่ดีครึ่ง เพราะเพราะผมจะอยู่ประมาณนี้
โอเค